เปลี่ยนข่าวสำคัญสำคัญจากฝากฝั่งของสหรัฐอเมริกา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องดูด้วยเหมือนกัน เพราะว่าปีนี้เฟดบอกว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายมาอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดสามเจ็ดห้า หลังจากที่ปลายปีที่ผ่านมา ก็ไม่พลิกโผนะคะ ก็ปรับกันไปที่ หนึ่งพัน เอ่อ ขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุดสองห้า ด้วยกันนะคะ ดังนั้นเนี่ย ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องรอดูปีนี้ก็อาจจะมีโอกาสขึ้นอีก สามถึงสี่ ครั้งด้วยกัน ไปพูดคุยกันค่ะกับทางด้านของคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์นะคะ ประธานเจ้าที่บริหารจากบริษัท YLG Bullion and Futures ค่ะ ดูเหมือนสายจะพร้อมแล้ว สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะคุณมน
ค่ะ สวัสดีปีใหม่เช่นกันค่ะคุณแอน แล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนค่ะ
ค่ะ ค่ะ หวังว่าปีใหม่นี้ทิศทางการลงทุนน่าจะสดใสขึ้นนะคะ แต่ว่าเช็คไปล่าสุดนี่
ค่ะ
หนึ่งพัน กับ หกสิบสาม เหรียญค่ะ วันแรกของการลงทุนมองไงบ้างคะ
ค่ะ สำหรับวันนี้เองนะคะ จะเห็นได้ว่าหลังจากที่ตลาดเปิดมาแล้วช่วงเช้านะคะ มีการดีดขึ้นไปเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าไม่มากนะคะ
ค่ะ
ขึ้นไปแถวๆประมาณสัก หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้าเหรียญ
อือฮึ
ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ ก็คือถือว่ามีแรงขึ้นมาบ้าง
ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าไม่มากนัก แต่ว่าก็ถือว่าปีที่แล้วเนี่ยก็สามารถปิดอยู่เหนือ หนึ่งพันหกสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ค่ะ โดยรวมนะคะ recap ของปีที่แล้วเนี่ยค่ะ ทองคำเองเนี่ยปรับลดลงมาประมาณสักเอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ สำหรับถ้าเราเทียบตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปีนะคะภาพรวมในปีนี้นะคะ
ค่ะ
เราจะเห็นได้ว่าปีนี้เองทางเอ่อต้นปีเนี่ยค่ะ เรามองว่ายังไงก็ตามก็น่าจะยังมีดีมานด์หรือว่าความต้องการนะคะ ของทางฝั่งจีนเข้ามาบ้าง แต่ว่าอาจจะยังไม่มากนักนะคะ จะเห็นได้จากเช้าวันนี้เองที่แรงซื้อมีกลับขึ้นมา แต่ก็ยังไม่มากนักค่ะ แต่ว่าโดยรวมนะคะ
อืม
เราก็ค่อนข้างจะมองว่าช่วงประมาณต้นปีแรกในในปีนี้เองนะคะ น่าจะยังมีปัจจัยที่เป็นแรงหนุนที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสปรับตัวขึ้นมาอีกรอบหนึ่งได้บ้างนะคะ เพราะว่าปัจจัยหลักๆเนี่ยก็ยังเป็นดีมานด์ในเรื่องของช่วงเทศกาลต่างๆ โดยเฉพาะช่วงเทศกาลตรุษจีนที่จะมีเข้ามาถึงนะคะ ดังนั้นเองช่วงต้นปีเนี่ยค่ะอาจจะได้เห็นการดีดตัวขึ้นบ้างของตัวราคาทองคำในปีนี้ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะต้องกลับมาดูในเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ซึ่งจะเป็นตัวหลักเหมือนกันนะคะ ที่เรามองว่าสุดท้ายแล้วยังไงก็ตามเนี่ยค่ะ ตัวราคาทองคำก็ยังมีโอกาสในการปรับตัวลดลงต่อในช่วงตั้งแต่ไตรมาสสองลงไปในปีนี้ค่ะ
ค่ะนะคะ ดังนั้นถ้าจะให้แนะนำนักลงทุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนระยะสั้นกลางและยาวในช่วงต้นปีแบบนี้แนะนำยังไงดีคะ
ค่ะ สำหรับกรอบในช่วงต้นปีปีนี้นะคะ ถ้าถ้าเรามองเป็นเป็นไตรมาสนะคะอย่างถ้าเราดูไตรมาสแรกในปีนี้นะคะ
ค่ะ
เรามองกรอบระหว่างประมาณบริเวณ หนึ่งพัน เหรียญเป็นแนวรับนะคะ
อือฮึ
ส่วนแนวต้านเนี่ยค่ะ เรามองว่ามีโอกาสขึ้นไปทดสอบด้านบนนะคะ ซึ่งแพทเทิร์นเนี่ยจะคล้ายๆกับปีที่แล้วทีเดียวนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ช่วงไตรมาสแรกขึ้นไปทดสอบได้จนถึงที่ระดับประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะก็ถือว่ามีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงแต่ว่าปีนี้เรามองว่าจุดที่จะขึ้นไปทดสอบเนี่ยอาจจะเห็นแถวๆใกล้ๆประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์จะเห็นได้ว่าจุดสูงสุดในปีนี้เนี่ยทาง YLG เรามองว่าโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นก็มีแต่ว่าไม่มากนักนะคะเพราะว่าเพราะว่าเรามองว่าเออยังมีปัจจัยในเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเป็นเป็นตัวที่กดดันแล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีแรงฝั่งดีมานด์เข้ามาบ้างแต่ว่าตอนนี้เองก็ยังไม่ได้เพิ่มปริมาณขึ้นมาอย่างเอ่ออย่างเป็นนัยยะเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ดังนั้นสำหรับคนที่มองมองว่ามันน่าถ้าเก็งระยะสั้นมองแบบนี้เนี่ยโอกาสต้นปีมีโอกาสขึ้นไปสูงแต่กลางปีปรับตัวย่อลงมาถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะเรามองเป็นแบบนั้นค่ะว่าช่วงต้นปีเนี่ยเรามีอุปสงค์ในเรื่องของเอ่อดีมานด์ในช่วงตรุษจีนเองนะคะที่น่าจะช่วยทำให้ตัวราคาทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วพอเอ่อพอข่าวนี้จบออกไปหรือว่า
อือฮึ
demand ที่เป็น real demand เอ่อส่วนเนี้ยจบออกไปเราก็จะกลับมาในเรื่องของเอ่อข่าวที่เป็นข่าวพื้นฐานนั่นก็คือในเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายซึ่งยังไงก็ตามปีนี้เนี่ยก็น่าจะได้เห็นภาพของการทยอยขึ้นค่ะต่อเนื่องก็จะเป็นก็จะเริ่มเป็นการโยกย้ายแล้วค่ะ
ค่ะ
asset ของเงินลงทุนบางส่วนจากทองคำไปลงในตัวดอลลาร์แต่ยังไงตามการปรับลดลงของราคาทองคำเรามองว่าปีนี้ก็ไม่น่าเห็นต่ำกว่าที่บริเวณ
อืม ค่ะ
หนึ่งพัน เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ เห็นภาพทั้งปีชัดเจน ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ คุณมนค่ะ คุณฐิภา นววัฒนทรัพย์จากทางด้านของ YLG Bullion and Futures นะเป็นภาพเป็นเทรนด์ของทองคำที่เขามองไว้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมนะคะ ทุกๆข่าวสารที่เกิดขึ้นก็มีโอกาสเปลี่ยนเทรนด์ได้เหมือนกันนะก็ต้องตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดด้วย ส่วนตอนนี้ค่ะไปดูผลิต